ครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้มีพัสดุมาส่งอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นพัสดุจากท็อปเหมือนเดิมนะ เป็นเอ่ออันนี้เป็น UEFA Champions League สามสิบ season นะครับ เป็น moment อ่า ก็เขียนตามนี้เลย สามสิบ ฤดูกาลหลัง Celebrating นะ กล่องสีม่วงนะครับ อันนี้รู้สึกผมจะสั่งมาเป็นแค่ อืม อย่างละใบนะ ผมไม่ได้สั่งอะไรซ้ำเลยนะ ไม่มี parallel หรือว่าอะไร ถ้าสั่งเยอะอาจจะได้มีลุ้นใบรันใบสีอะไรเงี้ย แต่ผมสั่งแค่อย่างละใบ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นขอเตรียมสลิปก่อนเลยนะครับ อ่ะ มาเลย ใบแรกเป็นสตีเวนเจอราร์ดนะครับ ใบที่สองเป็นด็อกบาชาบี้ วันนี้ไปแบบไวๆนะ อันนี้เป็นเซตสองนะ ก็จะมีประมาณนี้ มันออกมาอาทิตย์ละสามใบนะ อันนี้ผมสั่งมารวดเดียว อันนี้เป็นของสองอาทิตย์ ก็มีน่าสนใจก็คือสตีเวนเจอราร์ดคนไทยน่าจะตามหาใบนี้นะครับ ใส่สลิปไปก่อน ผมไม่ได้ใบสีใบละอะไรเขาเลย ก็ตามนี้นะ ข้างล่าง The Miracle of Istanbul นะครับ ที่เจอ เอ ซี มิลาน โดนนำ สามศูนย์ แล้วก็ Comeback in Real นะ นี่เจอราร์ด ลิเวอร์พูล คนไทยเนี่ยตามหากันเยอะแหละ ส่วนใบอื่นก็เป็น moment คล้ายๆกัน อันนี้ เชลซี สองพันสิบเอ็ด ด็อกบาโขกใส่บาเยิร์น แล้วก็ชนะจุดโทษนะเนี่ย ส่วนนี้ก็ใบอื่นก็ปกติไม่มีอะไรดูน่าสนใจเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นชาบีได้แชมป์ ซึ่งบาร์ซ่าก็ได้แชมป์บ่อยอยู่แล้ว อันนี้ก็ อันนี้เป็นอะไร อ๋อ ที่ชนะปารีส เหมือนจะโดนปารีสนำก่อนนะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผิด ผิด ผิดปี ขออภัย ขออภัย อันนี้เขาชนะ หกหนึ่ง นะ อ่า เป็นทีมแรกที่ชนะเลกแรกมากกว่า สี่ ลูกนะครับ หกหนึ่ง ในรอบ สิบหก ทีม อันนี้เป็น คืออันเนี้ยเกิดก่อนแล้วก็ได้เข้าชิงกับบาเยิร์น คืออันเนี้ยเชลซีอ่ะเจอบาร์ซ่า แล้วตอนนั้นน่ะผมไม่แน่ใจเหมือนทดเวลาบาดเจ็บแล้วบาร์ซ่าต้องการประตู แล้วเชลซีอ่ะทิ้งตอเรสไว้คนเดียวข้างหน้าแล้วหลุดเดี่ยวมาล็อกหลบวิกตอร์ วาลเดสโกบาร์ซ่าแล้วก็ยิงเข้าไปทำให้เชลซีเข้าชิงแล้วกลายเป็นนัดนี้ ส่วนนี้เป็นเอ็มบัปเป้ อันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะปีที่แล้ว ชนะบาร์เซโลนา สี่หนึ่ง นะครับ ที่คัมนูแต่รู้สึกว่าเนี่ย พอไปเล่นเลกสองเหมือนจะแพ้นะ ผมไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลนะผมก็ดูบอลมาผิวๆเหมือนกัน ก็อันนี้เป็นทั้งหมดของวันนี้ครับ ก็ยังไงผมฝากติดตามแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยก็จะมีมาเรื่อยๆก็เป็นงานอดิเรกของผมเอง นะครับ ก็ติชมยังไงก็ เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับ